เวลาก็ไม่คอยท่าครับเดินหน้าไปเรื่อยจักรพันธ์แก้วพรหม ลากพาขึ้นมาจักรพันธ์ให้มาที่กีดี้ กีดี้ส่งต่อจักรพันธ์ล็อก อีกทีหนึ่งคืนหลังกลับมาดีการยุคเปิดขวาบอลโค้งโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
มา แล้วขวานี่กึ่งยิงกึ่งผ่านมุดใต้คานเข้าไปเลยครับหนึ่งหนึ่ง
โอ้จังหวะนี้สวยเลยครับสวยเลย บอลเนี่ยมันค่อยๆย้อยนะครับแล้วเสียบเข้าเสาไกลครับ สูงเกินกว่าที่ผู้รักษาประตูทางด้านของธนชัยจะกระโดดปัดได้ด้วยครับ ได้แล้วครับรางวัลของความพยายามนะครับสำหรับทางด้านบุรีรัมย์ ก็เล่นกันอยู่สองคนนั่นแหละครับกิฟเฟนโกมาแล้ว ว่าแต่ดูเหลี่ยมนี้นี่ดูเหลี่ยมนี้น่าจะเล็งไว้แล้วนะครับ
ครับ
โอ้เป็นลูกยิงที่สวยเลยครับ ก็ต้องชมจักรพันธ์ด้วยนะครับดึงมาให้สองคนนะครับ แม่ นี่มันโรนัลดินโญ่ยิงซีแมนวะเนี่ย น้องๆเปิด Google เอานะครับ
โอ้โหต้องบอกว่า ดู ดูหลายๆมุมแล้วเนี่ยดูเจตนายิงมากกว่าแล้วครับยิดีการยุคโอ้ร้ายจริงๆครับเมื่อสักครู่ ดูสกอร์หนึ่งหนึ่ง จะเป็นอย่างไรกันต่อดูประลองลุยขึ้นมา